สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับรายการแนะนำและก็รีวิวนักเตะกันเช่นเคยนะครับผมซึ่งแน่นอนนะคอนเซปต์เนี่ยก็ยังเหมือนเดิมเลยนะครับคุณผู้ชมตรงที่ว่าผมเนี่ยจะลองเล่นใน ranking จริงๆนะครับผมแล้วก็จะมาบรรยายถึงความรู้สึกนักเตะคนคนนั้นนะว่าหลังจากที่ผมได้ใช้ลุย ranking จริงๆแล้วเนี่ยมันมีความสามารถยังไงบ้างจุดเด่นเป็นยังไงข้อดีข้อเสียเป็นยังไงก็เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับผมซึ่งแน่นอนนะครับผมเราก็ยังคงคอนเซปต์คุมโทนหรือคุมธีมเหมือนเดิมนะซึ่งณตอนนี้ผมก็ได้คุมทีมในทีมอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนั่นเองนะครับผมซึ่งแรงบันดาลใจเนี่ยก็มาจากที่ผมได้ดูคู่ลิเวอร์พูลปะทะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมและไอ้นักเตะสองคนที่ผมในรีวิวเนี่ยเขาได้ลงสนามแค่นั้นเอง <laughs> แค่นั้นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนนะผมก็เป็นคลาสยานฮุนเตล่านะครับผมปี Veteran นะครับผมรวมไปถึงดาวิดเนเลสปี New เอ่อยี่สิบ สองพันยี่สิบ New Generation นั่นเองนะครับผมซึ่งขอเกริ่นไว้ก่อนนะสำหรับคลาสยานฮุนเตล่าเนี่ยคือผมดูเขาทันในหลายๆยุคในหลายๆสมัยนะในยุคที่ผมจำได้น่าจะเป็นตอนที่เขาค้าแข้งให้อยู่กับเอ่อเรอัลมาดริดนะครับรวมไปถึงเอซีมิลานนะแต่ว่าสำหรับสองทีมที่เขาค้าแข้งเนี่ยรู้สึกว่ามัน มันไม่มันไม่ peak เหมือนกับช่วงที่มันฮอตฮอตตอนอยู่สโมสรไหนวะซึ่งผมจำไม่ได้แล้วมันนานมากๆแล้วนะครับแต่หลังจากที่เขาดับกับสองทีมเนี้ยเขาก็ย้ายไปชาลเก้ซึ่งค่อนข้างระเบิดฟอร์มมากๆครับผมก็ถือว่า Hunter ชื่อ Hunter คืออะไรคือนักล่าไงเป็นนักเตะที่โอ้โหบอกได้เลยนะครับจุดเด่นคือการจบสกอร์ที่แท้จริงนะครับผมสมชื่อ Hunter เลยคือยิงโคตรคมครับผมยิงได้ทุกรูปแบบนะไม่ว่าจะเป็นยิงเต็มข้อยิงในกรอบเขตโทษหรือนอกกรอบเขตโทษเนี่ยทำได้ดีหมดจริงๆครับแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องยิงโค้งหรือยิงปั่นเนี่ยต้องยอมรับนะว่ามันยิงคือถ้ามันไม่เข้ามุมจังๆเนี่ยมันอาจจะยิงได้ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะสำหรับคลาสยานฮุนเตล่านะ ซึ่งแน่นอนจุดเด่นของฮุนเตล่าเนี่ยมันคือกองหน้าสมัยโบราณนิดนึงตรงที่ว่าจบคมพักบอลดีครองบอลดีหาช่องดีครับผมซึ่งฮุนเตล่าเนี่ยมันสไตล์นั้นเลยเรื่องการหาช่องการหาพื้นที่คลาสยานฮุนเตล่าทำได้ดีมากๆนะครับผม และเรื่องการครองบอลการรับบอลจากเพื่อนร่วมทีมและเอ่อและเล่นต่อในจังหวะนั้นๆนะครับซึ่งฮุนเตล่าทำได้ดีมากๆนะตรงนี้นะและเรื่องของการครองบอลเนี่ยทำได้ดีสุดๆไปเลยแต่มันดันย้อนแย้งตรงที่ว่า มี skill move แค่สองดาวเท่านั้น จึงทำให้นักเตะที่ครองบอลดีๆและมีความพลิ้วในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่ามี skill move แค่สองดาวจึงทำให้การใช้ทักษะทำไม่ได้เลย <laughs> ทำไม่ได้เลยไม่ใช่ไม่ได้เรื่องนะแต่มันทำไม่ได้เลยเพราะมันสองดาวเนี่ยแหละจึงทำให้ใครที่รู้ตัวนะครับรู้ตัวเองว่าเอ้ยเราอะมี skill play ที่เยอะใช้ทักษะเยอะๆเนี่ยฮุนเตล่าโคตรไม่ตอบโจทย์นะมันเล่นท่าอะไรไม่ได้เลยถ้าเกิดคุณไม่ได้ตีบวกห้าบวกแปดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ไม่น่าจะมีใครทำอย่างนั้นนะครับ <laughs> นะครับน่าจะอย่างนั้นนะก็สำหรับใครที่กำลังหากองหน้าที่จบคมหาช่องดีๆพักบอลเก่งๆเนี่ยผมแนะนำเลยเป็นฮุนเตล่าซึ่งมันทำได้ดีจริงๆครับและแน่นอน เรื่องที่ผมบอกว่ามันจบสกอร์ได้ทุกรูปแบบเพราะมันถนัดสองเท้าด้วยนี่คือจุดเด่นของฮุนเตล่านะ เรียกได้ว่าครบเครื่องครับผมหากองหน้าที่ไม่ต้องทำอะไรเยอะรับบอลและรอจบสกอร์ฮุนเตล่าตอบโจทย์คุณอย่างแน่นอนนะครับผม ต่อมาเดี๋ยวเรามาพูดถึงดาวิดเนเลสกันบ้างสำหรับดาวิดเนเลสเนี่ยต้องยอมรับนะว่า อ่าผมเนี่ยทันเขาในมีม <laughs> ผมเนี่ยทันเขาในมีมตาม Facebook เอ่ย Twitter อะไรอย่างเงี้ยคือตามข่าวฟุตบอลเนี่ยจะมีหน้าเขาเป็นมีมค่อนข้างเยอะคือหน้าเขาจะแบบ คืออันนี้ผมไม่ได้บูลลี่นะครับแต่ว่า <laughs> คือเขาจะเอาหน้าของนักเตะเนเลสเนี่ยไปทำเป็นมีมต่างๆที่หน้าเขาจะแบบซึนๆหน้าเขาจะแบบยังไงเหมือนเป็นคนที่ เออคือเป็นคนตลกอะแบบเออ <laughs> คือผมจะพูดยังไงดีอ่ะเนี่ยเอาไปดูหน้าตาเขาเองอ่ะเนี่ย ก็ประมาณนี้เออเขาก็เลยเออถูกติดเออเป็นมีมตามโลกโซเชียลเอ่อตามข่าวสารเอ่อข่าวสารวงการฟุตบอลต่างๆนะผมซึ่ง โอเคอันนี้คือผมพูดคร่าวๆนะสำหรับเนเลสว่า <laughs> ประมาณไหนที่ทำให้ผมรู้จักเขานะแต่ว่าเรามาพูดถึงฝีมือหรือว่าค่าพลังในเกมกันบ้างว่ามันเจ๋งแล้วมันโดดเด่นกันยังไงบ้างนะครับซึ่งไอ้ดาวิดเนเลสเนี่ยจากที่ผมได้ใช้นะผมรู้สึกว่ามันออกตัวได้โหดมากนะก็เลยไม่แปลกใจหลังจากที่ได้ดูค่าพลังตัวที่ว่า speed ต้นเนี่ยมันเยอะมากนะแต่แน่นอนการที่นักเตะ speed ต้นเยอะแต่ความเร็วไม่ได้เยอะมากเนี่ยจึงทำให้การออกตัวเนี่ยมันวูบวาบนะครับผมคือดีมากๆแต่เรื่องความเร็วในระยะปลายหรือวิ่งไปสักพักเนี่ยมันอาจจะ drop ลงจึงทำให้มันก็มีจังหวะบางหลายๆจังหวะนะที่มันวิ่งกระชากกองหลังหายเป็นชิ้นๆและแน่นอนมันก็มีบางจังหวะเช่นกันที่อยู่ดีๆกองหลังฝั่งตรงข้ามก็ตามทันเอาอย่างดื้อๆเลยและความเร็วดาวิดเนเลสก็ตกไปอย่างดื้อๆเช่นกันนะครับ ซึ่งจุดๆนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่อาอาจจะไม่ใช่ข้อเสียกับข้อดีโดยตรงนะคือไอ้ตรงเนี้ยมันอาจจะไม่ได้สังเกตหนักๆมากนะคือผมเล่นมาหลายตาไงผมจึงพูด ตรงนี้ได้นะครับแต่จุดเด่นที่ผมได้ใช้คือเรื่องของความพลิ้วและความคล่องตัวที่ดีมากๆนะสำหรับดาวิดเนเลสนะครับซึ่งมันก็สัมพันธ์กับ speed ต้นที่เยอะๆนั่นแหละคือจังหวะไหนที่มันได้ออกตัวแล้วกองหลังมันตามไม่ทันไปแล้วช็อตช็อตหนึ่งอะดาวิดเนเลสถือว่าทำได้ดีมากๆนะคือฉีกกองหลังเป็นชิ้นๆแน่นอนครับและเรื่องของความแข็งแกร่งความคล่องตัวเนี่ยถือว่าไม่น่าเกลียดนะสำหรับนักเตะที่ตัวเล็กแล้วมีความเร็วที่มากขนาดนี้นะถือว่าไม่แย่ถือว่าใช้ถือว่าทำได้ดีครับผม และเรื่องของความพลิ้วไหวอย่างที่ผมได้บอกถือว่าเป็นจุดเด่นเขามากๆและ skill move ที่สูงถึงห้าดาวจึงทำให้เรื่องทักษะพี่แกเนี่ยกินเต็มนะครับครบเลย แล้วใครที่รู้ตัวว่า skill play สูงๆหานักเตะที่ใช้ทักษะได้เยอะๆเนี่ย ดาวิดเนเลสน่าจะตอบโจทย์คุณมากๆนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับผมว่าข้อเสียของอนักเตะคนนี้ก็มีอยู่นะก็คือเรื่องของการจบสกอร์ที่อาจจะไม่ได้โดดเด่นขนาดนั้นนะครับซึ่งเนเลสบอกไว้ก่อนนะว่าเนเลสเนี่ยเป็นนักเตะที่ถนัดเท้าซ้ายนะผมถือว่าเท้าซ้ายของเขาเนี่ยยิงได้ดีใช้ได้นะคือเรื่องการยิงปั่นนอกกรอบเขตโทษในกรอบเขตโทษเนี่ยถือว่าทำได้ดีใช้ได้แต่ถ้าเป็นการยิงไกลยิงเต็มข้อเนเลสถือว่าเฉยๆนะเพราะว่าค่าพลังในการยิงไกลหรือพลังการยิงอาจจะไม่เยอะมั้งคือผมไม่ชัวร์นะว่าพลังเท่าไหร่แต่ว่าจากการที่ได้ใช้ผมรู้สึกว่ามันยิงไม่ได้แรงนะแล้วเรื่องยิงโค้งเอ้ยเรื่องยิงเต็มข้อพลังการยิงมัน คือเวลามันยิงไกลอ่ะรู้สึกว่าวิถีของบอลมันมันดูเบาๆ แล้วมันก็ดูแบบไม่ค่อยตรงกรอบนะอันนี้คือจากความรู้สึกที่ผมได้ใช้นะ จึงทำให้ผมขอสรุปนะว่านักเตะคนนี้ยิงโค้งดีใช้ได้ แต่ว่ายิงปัดเออยิงเต็มข้อไม่ได้เรื่องแล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องการจ่ายบอลการวางบอลการ killer pass และการเปิดผมรู้สึกว่าเนเลสทำได้ดีมากๆ ซึ่งนักเตะสไตล์ที่มีความเร็วจัดจ้านนะผมและจบสกอร์ได้ดีในระดับหนึ่งระดับหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่เรื่องของการจ่ายบอลให้เพื่อนร่วมทีมการเปิดบอลจากริมเส้นมักจะทำได้เฉยๆนะครับแต่ว่าสำหรับคนนี้มันดันทำได้ดีไงในเรื่องของการ cross บอลการเปิดบอลจากริมเส้นรวมไปถึงลูกตักลูก killer pass นะครับผมซึ่งมันเหมือนสไตล์กองกลางตัวรุกที่มีความเร็วมากๆ แล้วมันจบสกอร์ได้ดีในระดับหนึ่งจึงทำให้ผมรู้สึกว่าไอ้นักเตะคนนี้มันดูครบเครื่องใช้ได้นะครับผม ก็ จบไปแล้ว <laughs> ก็จบไปแล้วนะครับผมแหมเสียงหลงเลยนะ พูดแบบ <laughs> non stop ไม่มีหยุดนะครับ ก็บอกได้เลยนะว่า สอง คนนี้เนี่ยถือว่าเป็นนักเตะที่น่าใช้อีกคนนึงเนี่ยโดดเด่นในเรื่องของการจบสกอร์เป็นหลักอีกคนนึงก็จะโดดเด่นในเรื่องของความพลิ้วความคล่องตัว และก็ใช้ทักษะได้โหดๆเป็นหลักนะครับผมก็ถือว่าเป็นนักเตะที่น่าคบหาน่าจับต้องและราคาก็ไม่แพงนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทุกคนต้องอย่าลืมทำสวัสดีครับผมไปแล้ว <laughs> มาไวไปไว